ขอแสดงความสงบนิ่ง ในการไว้อาลัยพระพันปีหลวง ครับ วันนี้เราจะมาดูแนวโน้มราคาทองคำ ทั้งทองคำแท่งแล้วก็โกสปอตในวันที่เสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ไปกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ทองคำแท่งนะครับ ในวันนี้ทองคำแท่งของผมเฮียยุทธจะใช้เส้น เอ็ม เอ สามเส้น ในการที่จะดูแนวโน้มไปด้วยกัน เอ็ม เอ ที่จะใช้เนี่ยเป็นการเสริมเข้ามานะครับ ก็คือ เอ็ม เอ ยี่สิบ เอ็ม เอ สี่สิบ และก็ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ คุณยุทธจะใช้ สาม เอ็ม เอ นี้นะครับ ในการที่จะดูแนวโน้มราคาทองคำต่อจากนี้ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมือนคนอื่น แต่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวครับ ไปกันต่อเลยครับ กับทองคำแท่งไทย Time Frame ราย Day บอกกับเราว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับ ทองคำแท่งนั้นเป็นแนวโน้มการขึ้นมาโดยตลอด เราจะสังเกตเห็นว่า ราคาแท่งเทียนสามารถยืนบนเส้น เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นนี้ได้มาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่เห็น สี่หมื่นสองพัน เป็นต้นมาก็ขึ้นมาโดยตลอดนะครับ ถ้าเราจะมองหาอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเริ่มมาตั้งแต่ราคาไหนครับ อ่า มันเป็นการยืนบนเส้น เอ็ม เอ นี้มาตั้งแต่ แนวโน้มตอนไหนครับ เราจะเห็นว่าตั้งแต่แนวโน้มที่โลนี้เลยครับ สองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบหก บาท เห็นไหมครับ เป็นอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งหมายถึงผ่านมาแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ สี่ ปีแล้วนะครับ กับการที่ราคายืนบนเส้น เอ็ม เอ สาม เส้นนี้ได้ ดังนั้นปัจจุบันเรามาดูกันครับว่าการยืนนั้นเป็นอย่างไร ไปต่อเลยนะครับ ขยายมาดูกันครับ จะเห็นว่าแนวโน้มดังกล่าวของทองคำแท่งไทยนั้นปัจจุบันนี้ มีการพักตัวลงเนาะจากการที่ราคานั้น ทำไฮใช่ไหมครับ แล้วสะบัดตัวทำโลแล้วลงขึ้นไปยืนต่อครับ เห็นไหมครับ ยังเป็นการยืนอยู่บนเส้นทั้งหมดเลยนะครับ สะบัดขึ้นไปแล้วลงมาก็ยังยืนบนเส้นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการยืนบนเส้นเนาะ และณตอนนี้ก็คือการยืนบนเส้นทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ สมาชิกทุกท่านเข้าใจจุดนี้นะ ในเมื่อราคายังยืนสามเส้นนี้ได้ เราก็จะใช้สามเส้นนี้ในการที่จะ เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นนี้ในการดูแนวโน้มไปด้วยกัน มาต่อเลยครับ ขยายมาดูต่อครับ Time Frame ราย Day สมาชิกจะเห็นว่าหลังจากที่ทำสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ นี่คือจุด point เนาะจุด point ของปีนี้เลยครับของทองคำนะครับ นั่นก็คือการทำสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี้ แล้วมีการ break out จำได้นะครับ สามเหลี่ยมลาย day อันนี้นะครับ พอทำสามเหลี่ยมสีดำอันนี้แล้วมีการ break out แบบนี้ปุ๊บ ทองคำก็วิ่งขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นการเบรกเพื่อขึ้นอย่างเดียวในตอนนี้ เราจะเห็นว่าราคานั้นสามารถยืนบนเส้น เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้นนี้มาได้โดยตลอดนะครับ แล้วปัจจุบันเนี้ยแนวรับเส้นสีส้มก็คือเส้นแรก เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ของ Time Frame ราย Day นะครับ Time Frame ราย Day นะครับ เอ็ม เอ ยี่สิบ สีส้มอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ป้ายบอกที่ด้านข้างแล้ว อยู่ที่ หกหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบแปด ก็คือ หกหมื่นสองพันสามร้อย แล้วกันนะ นี่ก็คือ เอ็ม เอ แรกครับ หกหมื่นสองพันสามร้อย บาท ยังไม่สามารถทะลุลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มยังคง ต้องรอดูกันต่อไปว่าแนวรับแรกนี้นั้นจะรับอยู่ไหมก็คือแนวรับเส้นสีส้มก็คือ เอ็ม เอ เท่าไหร่ เอ็ม เอ สวัสดีครับผู้ก็คือ เอ็ม เอ ยี่สิบ นั่นเอง เราจะใช้ เอ็ม เอ อะไรบ้างครับผู้ฝากพิมพ์ครับ เราจะใช้ เอ็ม เอ ยี่สิบ เอ็ม เอ สี่สิบ แล้วก็ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ สาม เอ็ม เอ ครับ เป็น อี เอ็ม เอ นะครับ Moving Average Exponential นะครับ ไปต่อเลยเนาะ จุดที่สองคือแนวรับที่สองครับ เอ็ม เอ ที่สองอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เส้นสีม่วง เส้นสีม่วงเป็น เอ็ม เอ สี่สิบ นะครับ เอ็ม เอ สี่สิบ นั้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ ขอเอาเลขกลมๆเนาะ เศษหลักสิบไม่นับนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท เป็น เอ็ม เอ สี่สิบ ที่เรานำมาใช้นะครับ เป็นแนวรับที่สองเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็แนวรับที่สาม สวัสดีครับคุณสุนทร ไม่ได้พบกันนานเลยครับ สบายดีนะครับ เอฟ ซี ของเรา เอ็ม เอ ที่สามครับ เป็น เอ็ม เอ เส้นสีน้ำเงิน ซึ่งก็คือ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ของ Time Frame ราย Day นะ อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ก็ตีเป็นเลขกลมๆไปเลยครับ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ จะได้จำง่ายๆ นั่นหมายถึงถ้าราคาทองคำจะเป็นแนวโน้มของการขึ้นในระยะยาว แน่นอนครับ เส้น เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นนี้จะต้องยืนให้ได้ โอเคนะ นั่นหมายถึงจะต้องไม่หลุด ห้าหมื่นหกพัน ครับ หากวันนี้ใครมาวิเคราะห์แล้วบอกกับสมาชิกว่าราคาทองคำมีแนวโน้มจะลงไป ห้าหมื่นห้าพัน เราจะเชื่อเขาไหมครับคุณสุนทรบอกสบายดี ขอบคุณครับผู้ เราจะเชื่อเขาไหมครับ แน่นอนครับ ด้วย time frame ราย day ของเส้น อี เอ็ม เอ ที่เราใช้ แล้วเป็นกำแพงยักษ์ที่เราใช้นี้อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ใน time frame ราย day ซึ่งเป็น time frame ระยะยาว ดังนั้นเราต้องเชื่อ เทคนิคของเราครับ โดยที่เราจะไม่เชื่อคำพูดของใครเลยจนกว่ามันจะเกิดนะครับ ดังนั้นถ้าทำ เทคนิค อี เอ็ม เอ ของเราบอกว่า อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหกพัน เราก็ต้องเชื่อว่าราคาทองคำนั้นจะไม่มีโอกาสร่วงลงต่ำกว่า ห้าหมื่นหกพัน ครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเชื่อนะครับ ตรงจุดนี้โอเคนะทุกท่าน เข้าใจตรงกัน จดไปได้เลยครับ นี่ก็คือแนวรับราคาทองคำครับ ส่วนแนวต้านราคาทองคำนั้นให้ไว้ที่จุดเดียวเลยก็คือที่ High ครับ High ราคาทองคำแท่งสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ขออนุญาตไปเปิดดูนิดนึงนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ดูที่ Time Frame รายหนึ่งชั่วโมง สูงสุดอยู่ที่นี่เลยครับ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท โอเคนะ นี่คือจุดสูงสุดของราคาทองคำแท่งไทยตอนนี้เป็นอะไรครับ เป็น all time high นะครับ เข้าใจนะครับ เอ ที เอช ก็คือ all time high หมายถึงตั้งแต่อดีตการเป็นต้นมา ยังไม่มีราคาทองคำแท่งไทยราคาไหนที่สูงกว่าราคานี้มาก่อนเลยนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท เราก็ไปเขียนเลยครับว่าณตอนนี้ราคาสูงสุดนั้นก็จะอยู่ที่แนวต้านครับ หกหมื่น ให้เป็นสีอะไรดีเอ่ย ให้เป็นสีแดง ไม่ดีครับ ให้เป็นสีน้ำเงิน หกหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อย สามสิบแปด บาท นี่คือ all time high ในตอนนี้ที่ทองคำทำเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ตราบใดที่ all time high ยังไม่ถูกทำลาย นั่นหมายถึงอะไรครับสมาชิกทุกท่าน นั่นหมายถึง ราคาทองคำก็จะยังคงเป็นการแนวโน้มการพักตัว โอเคนะ และตราบใดที่ราคาทองคำยังไม่หลุด เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ข้างล่างนี้ นั่นหมายถึง ตราบนั้นราคาทองคำก็ยังเป็นแนวโน้มของการ ขึ้นอยู่ โอเคนะทุกท่านเข้าใจตรงนี้ขอห้าคนละหนึ่งตัวครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็ได้ว่า นี่ครับตราบใดที่ราคาทองคำยังไม่มี all time high ตราบนั้นราคาทองคำก็ยังเป็นแนวโน้มของการ พักตัวลงอยู่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันมี อ่า new high เมื่อไหร่ higher high เมื่อไหร่หมายถึงมันก็จะขึ้นแบบนี้ โอเคนะ เข้าใจขอห้าคนละหนึ่งตัวครับ แล้วจุดแนวรับข้างล่างของ time frame ราย day นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ time frame ราย day นะ ก็คือ ใช้เป็นเส้นสี แดงดีกว่าเนาะอ่าใช้เป็นเส้นสีแดงดีกว่านะครับ นั่นก็คือตราบใดที่ราคายังคง ไม่ลงไปต่ำกว่า ห้าหมื่นหกพัน ตราบนั้นราคาก็ยังคงเป็นแนวโน้มของการ ดันตัวขึ้นเป็น up trend นั่นเอง โอเคนะ แต่ถ้ามันมี lower low ต่ำกว่า ห้าหมื่นหกพัน เมื่อไหร่ นั่นหมายถึงราคาก็จะ กลับตัวเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เราใช้ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ในการดูเทคนิคนี้นะครับ นี่คือ สไตล์คุณยุทธนะ คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ใช้แบบคุณยุทธนะครับ เขาอาจจะไปใช้ เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เอ็ม เอ สองร้อย ก็เรื่องของเขา แต่เราใช้ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ โอเค นี่คือ สอง จุดที่เราจะต้องรอดูนะครับ กับทองคำแท่งไทย Time Frame ราย Day เรียบร้อยครับ ครอปภาพเก็บไว้ดูได้เลยครับ นี่ก็คือทองคำแท่งไทย Time Frame ราย Day แนวรับหลักอยู่ที่ตรงนี้ แนวต้านให้ไว้จุดเดียวเลยนะครับ โอเค เข้าใจขอห้าคนละสองตัวแล้วครับ ตรงนี้ เข้าใจขอห้าคนละสองตัวแล้วครับ ไปต่อเลยนะครับ ในเมื่อทองคำแท่งไทยเป็นแบบนี้ แล้วนะเวลานี้เนี่ยราคากำลังทดสอบแนวรับที่หนึ่งอยู่เห็นภาพไหมครับ เอ็ม เอ ยี่สิบ กำลังถูกทดสอบอยู่ เจ้า เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรครับ เราคุกตอบได้ไหม เอ็ม เอ ยี่สิบ จริงๆแล้วตามหลักการของคุณยุทธเนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือเส้น Bollinger Band กลางของ Time Frame ราย Day เพราะอันนี้เป็นชาร์ต Time Frame ราย Day นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นตราบใดที่สามารถยืน Bollinger Band กลางของ Time Frame นั้นได้ นั่นหมายถึงราคาก็จะ ยังไม่ลงไป นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถยืน Bollinger Band กลางได้ ไม่สามารถยืน เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้ของ Time Frame นั้น นั่นหมายถึง ราคาใน Time Frame นั้นก็จะเป็นการ พักตัวลง ต่อไปนะครับ ยืนไม่ได้พักตัวลง ยืนได้ยังคงเป็นแนวโน้มเดิมอยู่ โอเคนะ เข้าใจตรงกันเนาะ เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็คือ Bollinger Band กลาง เข้าใจนะ โอเค ไปต่อเลยนะครับ ผมจึงใช้ เอ็ม เอ ยี่สิบ มาเป็นเส้นแรกในการที่จะกำหนดในแต่ละ time frame นั่นเอง นี่ก็คือเทคนิคส่วนตัวนะฮะ ไม่มีใครทำแบบที่ผมทำ เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังกันอยู่ เรามาฟังคลิปนี้ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ไปต่อเลย เมื่อทองคำแท่งไทยเป็นแบบนี้ เราก็ต้องรอดูแนวโน้มต่อไปว่าแนวรับที่สองเราจะได้เห็นไหมอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท เป็น เอ็ม เอ สี่สิบ นะครับ ถ้าสามารถรับอยู่มันก็จะเด้งกลับนะครับ แต่ถ้ารับไม่อยู่แล้วหลุดลงไปก็จะไปเจอแนวรับสุดท้าย แนวรับที่สามก็คือ ห้าหมื่นหกพัน ซึ่งก็คือ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นั่นเอง ตามนี้เลยนะครับทุกท่าน แนวต้านให้ไว้แนวเดียวคือ all time high ครับ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบแปด มี higher high ขึ้นต่อทันที แนวโน้มขาลงจะจบลงทันที นี่คือแนวโน้มของราคาทองคำแท่งไทย ที่บอกไว้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันประกาศการ สวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะครับ ไปต่อเลยนะครับทุกท่าน เราไปดูกันต่อที่ Gold Spot Gold Spot บอกว่ายังไงต่อครับ อ่า มาที่ Gold Spot นะครับ ใช้แนวเดิม นี่ก็คือ Gold Spot นะครับ เขียนไว้ด้วย เดี๋ยวจะเข้าใจผิดหาว่าเป็นทองคำแท่งนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ Time Frame ราย Day ของ Gold Spot นะครับ ซึ่ง อ่า ใช้ หลักการเดียวกันครับ เอ็ม เอ ทั้ง สาม เอ็ม เอ มาจาก เอ็ม เอ ยี่สิบ เอ็ม เอ สี่สิบ แล้วก็ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ จากนี้เราจะใช้หลักการนี้ในการมาวิเคราะห์แนวโน้มไปด้วยกันนะครับ กับราคาทองทั้งสองอย่างนะครับ Time Frame ที่ใช้ตอนนี้เป็น Time Frame ราย Day โอเคนะ เข้าใจขอ ห้า คนละ สาม ตัวแล้วครับ เข้าใจขอ ห้า คนละ สาม ตัวแล้วครับ แล้วหลังจากที่ราคาสามารถ break break อะไรครับ เบรกสามเหลี่ยมของการ sideway ออกมาได้แบบนี้ นะครับ สามเหลี่ยมของการ sideway จำได้เนาะ ตอนก่อนที่จะวิ่งเป็นอ่ายาอ่าเป็นม้ากินยาบ้าแบบนี้นะครับ มาเป็นกระทิงกินยาบ้าแบบนี้นะครับ ราคาทองคำนั้น sideway พักตัวอยู่ในกรอบนี้มาตั้งแต่เดือนเมษาจนกระทั่งถึงเดือน สิงหานะครับ เมษาถึงสิงหาเนาะ กว่าจะมีการ breakout ไป นั่นก็เราจะเห็นว่านี่เลยครับ ราคานั้น ขึ้นมาใช่ไหมราคานั้นขึ้นมา อย่างไรต่อ พอขึ้นมาแล้วราคาก็ ก็มีการพักตัวใช่ไหมครับ ราคาขึ้นมาทำ high แล้วเกิดการพักตัวสวิงตัว แล้ว breakout ออกมาแบบนี้ นะครับ อ่า ตรงจุดนี้ ดิวบอกมีว่าแบตหมด ตรงจุดนี้นะครับ มีการ breakout ออกมาลักษณะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นราคาก็ยังยืน ตอนที่ sideway เนี่ยเราจะเห็นว่าราคานั้นก็ยังยืนเส้น เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้นได้อยู่ เห็นภาพไหมครับ เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบ เอ็ม เอ เท่าไหร่บ้างครับ เอ็ม เอ ยี่สิบ เอ็ม เอ สี่สิบ แล้วก็ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ ทั้ง สาม เอ็ม เอ นะครับ ยังสามารถยืนได้อยู่กับการ sideway ตั้ง แปด เดือนตอนนั้นนะครับ ก็ยังคงยืนบน สาม เส้นนี้ได้ นั่นหมายถึงราคาก็คือแนวโน้มของ up trend เห็นภาพไหมอ่า ยังคงเป็น up trend อยู่เนาะ เมื่อยังเป็น up trend อยู่ในเวลานั้น แล้วก็ break out ออกมา พอ break out ได้ปุ๊บ ก็ยังคงเป็น up trend ต่อไป แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรครับ เราจะเห็นว่าเราขึ้นไปทำ all time high ที่ไหน all time high นั้นอยู่ที่นี่ครับ อ่า มาแล้ว all time high เราปรากฏแล้วครับ สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เป็น all time high ที่ทำไว้นั่นเองนะครับ ทุกท่านเข้าใจเนาะ ทุกท่านน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่า all time high นี้ทำมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังเป็น all time high ต่อไป สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เรามาเขียนไว้เลยครับ เจ้า สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ย ก็จะเป็นอะไรครับ เป็นแนวต้านไง เป็นแนวต้านเนาะ เป็นแนวต้านที่ทำไว้ สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด
ยาวเท่าไหร่รู้ไหม
เป็นแนวต้านที่ทำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ไว้แนวต้านเดียวเลย all time high อันนี้นะครับ แล้วเราไปดูแนวรับกัน แนวรับจากเส้น เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้นบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างครับ แนวรับจากเส้น เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้นบอกกับเราว่า แนวรับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่บ้างมาดูเลย แนวรับแรกอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ ครับ เส้นสีส้มเนาะ เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่ที่ เป็นแนวรับที่หนึ่งอยู่ที่ สี่พัน กับ ห้าสิบ เหรียญ อ่า ทุกท่านกำลังถูกทดสอบอยู่เลยนะ เจ้า สี่พัน เนี่ย ถูกต้องไหมแล้วก็ เอ็ม เอ มันบอกว่าอยู่ที่ สี่พัน กับ ห้าสิบ เหรียญ ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถหลุดลงไปได้นะครับ มีการเบรกลงไปแต่สะบัดหางกลับตัวขึ้นมานะครับ ปิดตลาดเมื่อวานนี้อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญเนาะ นี่ก็คือปิดตลาดเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นแนวรับที่สอง เส้น เอ็ม เอ สีม่วงครับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ เป็นแนวรับที่สองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังรอการทดสอบนะ แต่ต้องหลุด สี่พันห้าสิบ ลงมาก่อน นั่นหมายถึงจริงๆแล้วก็คือ สี่พัน นะ ถ้าหลุด สี่พัน มาได้หรือ สี่พันห้าสิบ เนี่ย ก็จะลงมาเจอแนวรับที่สอง ซึ่งเป็น เอ็ม เอ สี่สิบ นั่นเองนะครับ แล้วแนวรับที่สามอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แนวรับที่สามก็อยู่ที่เส้นสีน้ำเงิน สามพันหกร้อยหกสิบ นะครับ เขียนไว้เลย สามพันหกร้อยหกสิบ เป็นแนวรับที่สาม สามแนวรับกับ Time Frame ราย Day สามแนวรับนี้มาจากไหนครับ มาจากเส้น เส้นอะไร เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบ เอ็ม เอ สี่สิบ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ สามเส้นเลยเนาะ แล้วเราก็ได้มาว่า ได้มาว่ายังไงบ้าง ได้มาว่าถ้าราคาสามารถเบรกออกไปได้นะครับ ถ้าราคาสามารถเบรกออกไปได้ นั่นหมายถึงราคาก็จะออกจากกรอบไป นั่นคือถ้า break high ก็คือทำ new high นั่นเอง ถ้าทำ new high เมื่อไหร่ หมายถึงราคาก็จะกลับตัวขึ้นเป็นขาขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งการพักตัวก็จะจบลงนะครับ แต่ถ้ายังไม่สามารถทำ higher high ได้ นั่นหมายถึงแนวโน้มก็ยังคงเป็นแนวโน้มการพักตัวลงแบบนี้นะครับ นี่ก็คือข้างบนเนาะ ส่วนด้านล่าง ด้านล่างบอกว่ายังไงครับ ด้านล่างก็คือตรงนี้ครับ กำแพงยักษ์เราอยู่ที่ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ถ้ามี lower low ต่ำกว่าเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงราคาก็จะลงต่อและเป็นการกลับตัวลงเลยนะครับ ถ้าหลุด เอ็ม เอ แปดสิบเก้า time frame ราย day เนี่ย ราคาก็จะกลับตัวลงทันทีนะ แต่ถ้ายังไม่หลุดตราบนั้นก็ยังคงเป็น up trend ต่อไปแบบนี้ครับ เข้าใจขอ ห้า คนละ สี่ ตัวแล้ว เข้าใจขอ ห้า คนละ สี่ ตัวแล้วครับ นี่ก็คือแนวโน้มของราคา Gold Spot นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เป็นวันสวรรคตพระพันปีหลวงของเรานะครับ ซึ่งประชาชนประสบนิกรทั่วประเทศ ก็จะไว้อาลัยต่อเนื่องกันเป็นเวลา สาม เดือนนะครับ เราจะไว้อาลัยกันทั้งหมด สาม เดือน เก้าสิบ วันนั่นเอง อันนี้เป็นประกาศออกมานะครับ ขอความร่วมมือเนาะ เพราะนั้นก็เตรียมหาชุดในการไว้อาลัยนะครับ เก้าสิบ วันกันได้เลยนะครับทุกท่าน นี่ก็คือแนวโน้มของราคาทองคำประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของทั้งทองคำแท่งไทยและ Gold Spot ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกท่านวางแผนการลงทุนดีๆ กับแนวโน้มในครั้งนี้ และแนวโน้มที่ให้ไปเป็นแนวโน้ม Time Frame ราย Day นะครับ เป็น Time Frame ราย Day ซึ่งเป็น Time Frame ใหญ่ แน่นอน Time Frame ใหญ่ ไม่ใช่ว่าจะใช้เวลาวันสองวันมันจะสามารถเบรกออกไปได้ ดังนั้นทำแนวโน้มนี้จึงให้กันไว้ทั้งสัปดาห์เลยครับ เป็นแนวโน้มทั้งสัปดาห์เลยนะครับ หลังจากนี้นะครับเฮียยุทธก็จะมาไลฟ์สดเจอกันในทุกวันเสาร์ครับ เวลาโดยประมาณก็คือบ่ายสองถึงบ่ายสามเนี่ยครับ ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ เราก็จะมาเจอกันในทุกวันเสาร์บ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ แล้วก็วันจันทร์ถึงวัน สูบก็จะเป็นการใช้คลิปสั้นนะครับ คลิปสั้นเพื่อลงวิดีโอสั้นให้กับสมาชิกในแต่ละวันนะ แล้วก็ติดตามสถานการณ์กันไปแบบวันต่อวันด้วยคลิปวิดีโอสั้นนะครับ ซึ่งจะทำลง TikTok นะครับ แล้วก็ YouTube ให้กับทุกท่านนะครับ ส่วนไลฟ์สดเราจะเปลี่ยนเป็นเจอสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง คือในวันเสาร์นี้เองนะครับ หลังเที่ยงเป็นต้นไปแล้วกัน หลังหลังบ่ายโมงเป็นต้นไปทานข้าวเสร็จเรามารอกันได้นะครับ ก็จะบอกว่าวันเสาร์นี้จะไลฟ์กี่โมงก็คือหลังบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ไม่น่าจะเกินบ่ายสามครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราจะเจอกันในทุกวันเสาร์ครับ ประมาณนี้ วันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ พระเจ้าอวยพระพรครับทุกท่าน สวัสดีครับ